วันนี้บังเอิญขับผ่านวัดลับที่อยู่เมืองปทุมธานีชื่อว่าวัดโบสถ์ซึ่งวัดแห่งนี้เนี่ยเป็นวัดเก่าแก่อายุกว่า สี่ร้อย ปีเลย เริ่มจากมาขอพรพระพุทธมหาจักรพรรดิซึ่งจะมีไม้ขนุนรองรับไว้ด้านล่าง โดยประชาชนเนี่ยสามารถกราบหน้าผากแนบและขอพรได้หนึ่งข้อ ซึ่งช่วยในการทำให้ชีวิตของเราเนี่ยเฟื่องฟูและขอพรต่างๆได้ จากนั้นมาลอดวิหารเก่า สี่ร้อย ปี ซึ่งตอนนี้เนี่ยวัดกำลังบูรณะยกให้สูงกว่าเดิม เนื่องจากสร้างมาตั้งแต่สมัยอยุธยา ซึ่งเวลาน้ำท่วมเนี่ยดินเลนก็จะมาทับถมทำให้วิหารเนี่ยเตี้ยลงเรื่อยๆ โดยสามารถลอดวิหารเพื่อความเป็นสิริมงคลรวมถึงผูกผ้าแดงเขียนคำอธิษฐาน จากนั้นมาไหว้กันต่อที่พระเวสสุวรรณ รวมถึงช่วงนี้มีการเททองหล่อครุฑมหาเดชด้วย ใครที่สนใจทำบุญก็มาร่วมได้ จากนั้นก็มาไหว้สมเด็จพระเจ้าตากสินเพื่อเป็นสิริมงคล ใครที่มาเที่ยวเมืองปทุมพลาดที่นี่ไม่ได้เลย